ก๋วยเตี๋ยวเรือนายกนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดอโยธยาเขามีอยู่หลายสาขามากมายนะครับร้านดังของจังหวัดระยองนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาที่สิบแปดนะครับถนนบายพาสอำเภอแกลงมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟลวกจิ้มก๋วยเตี๋ยวแห้งเยอะแยะไปหมดเลยนะครับร้านใหญ่โตกว้างขวางพื้นที่จอดรถเพียบจอดได้เป็นร้อยคันน่ะร้านใหญ่มากเลยนะครับโอ้โห ยิ่งใหญ่มากครับเออ
เขินเขิน
เจ๊ จะมาทำคลิปรีวิวที่ร้านเนี่ย มีอะไรแนะนำบ้าง
พี่ทานเนื้อไหมคะ
อ่าผมอ่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยทานครับผมเห็นจะดูดครับจะดูด
อุ้ยดูน อันนี้เนื้อคน
<laughs> เออไม่ใช่เหรอ
เนื้อเดียวกันหรือเปล่าคะ
<laughs> เอออันนี้มีอะไรครับหม้อไฟ
อ่าแนะนำนะคะ ถ้าเป็นเซตแบบหลายคน อันนี้ทานสี่คนเนาะ
สี่คนครับสี่คน
ค่ะ ก็จะเป็นหม้อไฟ เอาเมนูเด็ดมาให้
ไม่มีเมนูเด็ดด้วยเอาไปไหนวะ
ไปแล้วไปแล้ว อันนี้มันไม่สวย
อ๋อ
ไม่ชัด
อันนี้มันไม่
อ๋อไม่
ชัด
สวย
ชัดเหรอ
เออแค่นั้นนะคะ
เออ
โอ้โห
อ้าว อันนี้ค่ะ
นี่ครับมีเมนูเด็ดครับ
ของเราเป็นแยกหม้อหมูกับหม้อเนื้อนะคะ
เหรอ
อ่า ขั้นตอนก็คือถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก็คือเลือกเส้นค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ลูกค้า custom ได้ว่าอยากทานอะไรใส่อะไรไม่ใส่อะไรหรือจะเพิ่มอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็
มีทั้งหมูทั้งเนื้อคัตตอมได้หมดเลย
ใช่แล้วก็ใช่ค่ะ
เลือกเอาได้เลย
แล้วก็เป็นเมนูหม้อไฟนะคะ หม้อไฟลวกจิ้ม
หม้อไฟด้วยลูกจิ้มด้วย
อันนี้ก็ custom ได้เหมือนกันค่ะว่า
อ๋อหม้อไฟจะเลือกเอายังไม่กินอันนู้นไม่กินอันนี้อ่า
ใช่ แล้วก็มีท็อปปิ้ง
เขามีอะไรบ้างครับมีมีเนื้อสดตับม้ามอะไรบ้างกินริ้ว เนื้อตุ๋น
ใช่ค่ะ น่องลาย
น่องลายอ๋อ ขอบกระด้ง เอากระด้งนี่ทำไมเราไม่กินตรงตรงไอ้ใบมันจะไปกินที่ขอบมันทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะ อุ๊ย บอลสดว่ะ
<laughs> แล้วถ้าเกิดอยากกินข้าวครับอยากกินข้าว
ถ้าข้าวก็จะเป็นข้าวคากิข้าวขาหมูค่ะ
เฮ้ยคากิเดือ
ใช่
อืม
ข้าวคลุกกะปิแล้วก็ข้าวเนื้ออบนะคะ
ข้าวเนื้ออบ
ตัวนี้เด็ดนะพี่
กากหมู
อ่าใช่ เพราะว่าทำวันต่อวันค่ะ
เหรอ เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำวันต่อวัน
ใช่
ทำมาน้อยดิ
โอ้โอ้โอ้
ใช่ป่ะทำน้อยเปล่า
โอ้ <laughs> แล้วก็
เอามีมีผัดกะเพราด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่กะเพรา
ก็เป็นหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นที่เราตุ๋นต่อวันต่อวันอย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่
อ๋อก็เอามาผัดกะเพราด้วย
ใช่ค่ะ
อืม นี่นะครับก็เดี๋ยวจะกินผัดกะเพราไม่กินแล้วเดี๋ยวจะกินเนื้ออบด้วย เนื้ออบนี่ไม่ใช่เนื้อไม่
ข้าวเนื้ออบ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อที่เราเอาไปตุ๋นตุ๋นอะไรนี่ไม่ใช่ใช่ไหมคนละอย่างคนละสูตรกัน
ตุ๋นนะคะ ตัวเนื้ออบตุ๋นด้วย
ตุ๋นด้วยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่คนละไม่ใช่
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แยกกัน
สูตรเฉพาะสูตรเฉพาะของทางร้าน
ใช่ค่ะ
นี่นะครับก็มีข้าวเนื้ออบด้วย เนื้อนี่เป็นเนื้ออะไรครับเนื้อแกะหรือเนื้อกวางหรือเนื้ออะไรครับ
เนื้อวัวค่ะ
มันเนื้อวัวเหรออ๋อเนื้อแกะโธ่แต่พื้นที่ข้างๆนี่คือเอาไว้ให้เช่าใช่ไหมครับ
อันนู้นไม่ใช่นะคะพี่ อันนี้ค่ะ
เหมือนป่า
ไม่ใช่ดิร้านร้านน่ะร้านน่ะร้านเนี่ย
อ๋อใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเห็นมีว่างๆอยู่เดี๋ยว
ให้เช่า
ว่าจะมาเช่า
ตอนนี้ว่างอยู่สองช่อง
เหรอ เอ๊ะแล้วไอ้ช่องแรกนี่เขาจะพอค่าเช่าไหม ขนมไทยเนี่ยพอค่าเช่าไหม
จริงๆแล้วช่องนั้นเป็นประธานบริษัทค่ะ
เอาประธานบริษัทเลยเหรอ
ใช่
ฮะไปแอบ อ่าสืบราชการลับดูว่าพนักงานนี่เราจะอ่าขยันขยันขันแข็งหรือเปล่านะครับนี่น่าจะแอบแอบมาขายขนมไทย ผักฟรีนะครับผักฟรีนี่นะครับก็มีถั่วงอกแล้วก็มีโหระพานะครับผักฟรีหยิบไปเลยตามชอบเลยนะครับนี่ครับโหระพา ตามชอบเลย น้ำแข็งก็ฟรี นี่นะครับเขาก็แยกหม้อนะครับหม้อหมูหม้อเนื้อนะครับอันนี้หม้อเบอร์อะไรครับเนี่ยมันใหญ่จังอะ
อันนี้ใส่สั่งทำพิเศษเลยครับ
ฝั่งนั้นพิเศษเลยเหรอโอ้โหนี่มันเบอร์โอ้โหมันมาเลยนะครับเนี่ยเบอร์แปดสิบหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม โอ้โห
นี่นะครับเนื้อตุ๋นนะครับตุ๋นกันวันต่อวันเลยนะครับอันนี้เนื้อส่วนไหนครับเนี่ย
อันนี้เขาถ้าเกิดว่าเป็น
โอ้โห
เขาเรียกสามชั้นนะครับที่ร้านเขาเรียกสาม
สามชั้น อ่าเนื้อสามชั้นแบบชายโครงไงนี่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 แบบนี้เนี่ย
ใช่ครับ
หมูตุ๋นนี่เป็นส่วนคั่วตับหมูนะครับนี่นะอันนี้เป็นคั่วตับหมูนี่โอ้โหนี่ก็เต็มหม้อเลยนะครับนี่
วันต่อวันเหมือนกันครับ
วันต่อวันนะครับนี่นะครับหม้อกระทะทองเหลืองนะครับนี่ ตุ๋นกันวันต่อวันเลย กระเทียมเจียวนี่เจียวเอง
เจียวเองครับ
เจียวเองนะครับนี่นะครับเยอะๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหนี่ครับเจียวเองนะครับนี่กระเทียมเจียว
เขินเขิน
ไม่โกเด้งดีกว่า
โกเด้งโกเด้ง
ไม่ได้ไม่ได้พี่บอกไม่ได้
ผมไม่ได้นะเดี๋ยวไอ้ทางแบรนด์เขา
อ่า
กูจะมาโฆษณามึงกูโฆษณาด้วย
เออเป็นคนนาโกเด้งให้
เอาเราจะให้บอกว่าให้ลูกชิ้นเขาหม้อไฟเนื้อนะครับนี่นะครับเนื้อหม้อไฟโอ้โหมากันหมดครบเลยนะครับนี่นะครับเนื้อน่องลาย นี่ดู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  หม้อเขามาใหญ่มากเลยนะครับแล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่าไฟหมดแล้วเนี่ยมันจะหายร้อนนะครับนี่ครับข้างบนก็เป็นถ่านนะครับนี่ครับร้อนตลอดเวลาครับผมหมดน้ำหมดซดน้ำจนแห้งแล้วยังยังร้อนอยู่นะครับ เนื้อน่องลาย นี่นะครับก็มาจะมากินเป็นเกาเหลาข้าวเปล่าหรือจะกินกับเส้นก็ได้นะครับนี่นะครับเขาก็มีเส้นมาให้อ่า เราสั่งเองคัสตอมอ่าเส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นตามชอบเลยแบบนี้ก็ปรุงเองได้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวชิมน้ำก่อนก่อนปรุง อืมก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเขาได้ปรุงรสมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็กลมกล่อมมากนะครับแต่ยังไม่เผ็ดนี่นะครับน่องลายครับผมมาชิมน่องลายก่อน อือ น่องลายนี่ก็ นึบๆกรึบๆเลยนะครับ ลูกชิ้น นี่ครับจะมีเนื้อเปื่อยนะครับเนื้อเปื่อยครับไปครับเนื้อเปื่อยมาเลยมาเลยมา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  เนื้อแบบเด้งๆครับอ้าวหลุดมือเฮ้ยไม่ใช่ถูก อืม ร้อนมือ นี่นะครับเอาก็เอาบะหมี่มาใส่แล้วนะครับนี่ครับกินพร้อมบะหมี่เลยแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนี่ผมก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับใส่พริกเลยนะครับนี่ครับพริก ใส่ไปสองช้อนครับผมเพื่อความสะใจโหระพาครับผมใบใหญ่ครับเดี๋ยวฉีกหน่อย แด้แบบนี้นี่นะครับแล้วก็ต่อด้วยกากหมูนะครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมีกากหมูนะครับใส่ไปครับตุกๆตุกๆแบบนี้ ต้องคนนะครับคนนะครับอืมนี่นะครับก็เขาปรุงมาแล้วนะครับส่วนใหญ่ก๋วยเตี๋ยวเรือจะเผ็ดนะครับแต่ว่าไม่ขนาดโหน่งหรอกนี่โหน่งทำทรงเหมือนกินเผ็ดจริงๆแล้วอ่ะกินไม่เก่งหรอกโถ่เอ้ยทำกินโชว์ไปงั้นแหละ กากหมูก่อนเลยครับ อืม กากหมูนี่เขา เขากรอบแบบเบาบางครับกรอบแบบกรวบกรวบกรวบเลยครับ ไม่ใช่กรอบแข็งอ่ะอืม อืม กากหมูพร้อมเนื้อ อืม กากหมูตามเลย อืม นุ่มนวลเบาบาง กินก๋วยเตี๋ยวหมูมีหมูไม่สะใจนี่นะครับสั่งมาอีกนะครับหมูลวกจิ้มนะครับมาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดของทางร้านนะครับสูตรเด็ดของทางร้านเขา อันนี้จะเป็นหมูตุ๋นนะครับหมูตุ๋นก็จะเป็นพวกตับหมู อืม เขาก็มี หมูตุ๋น หมูหมักลูกชิ้นแล้วก็ ตับหมูอ่าไอ้ลูกชิ้นน้ำจิ้มเขา หวานหวานนี่ครับไม่เผ็ดนะครับหวานหวาน แต่นี้เป็นข้าวเนื้ออบนะครับนี่นะครับเนื้ออบสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับนี่มีน้ำซอสมาให้ด้วยนะครับมาพร้อมกับผักดองแล้วก็น้ำจิ้มนี่จะเป็นน้ำจิ้มสูตรน้ำจิ้มของอ่าข้าวขาหมูของเขานะครับนี่ครับเดี๋ยวก็เอาเนื้ออบแบบจิ้มน้ำจิ้มก่อนแบบนี้ อือหือ อร่อยดี เนื้อนี่แบบ ถ้าไม่ต้องเคี้ยวไว้ละลายอ่ะ ตามด้วยผักดองเลย อือหือกรอบๆ อันนี้เป็นข้าวคากินะครับ <laughs> นี่นะครับก็ อ้วนไม่พอนะครับเราต้องเติมไขมันนะครับนี่นะครับคากิอือคากินะครับก็จะชิมกันนะครับกรุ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 บนะครับคากิก็คือขาหมูนะครับช่วงขาเลยนะช่วงช่วงขาที่มีนิ้วเนี่ยนี่นะครับมาพร้อมกับน้ำจิ้มนี่นะครับนี่น้ำจิ้มก็น้ำจิ้มขาหมูแหละนะจิ้ม อืมกรึบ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  ข้าวขาหมูเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับ พริกกระเทียม ผักกาดดองใช่เลยครบสูตรนี่ครับคะน้า อืม ต้องโรยพริกด้วยอืมตัดพริกขี้หนูไปครับเผ็ดครับผมน้ำน้ำลำไยก่อน อืมน้ำลำไยใหญ่ใหญ่ย้อยนะครับอันนี้ก็คือที่ร้านเขาก็มีบริการนะครับ อืม น้ำลำไยยังแก้เผ็ดไม่พอนะครับนี่ครับขนมหวานก็มีนะครับนี่ครับอยู่ข้างๆร้านเขาเนี่ยเลยนะครับนี่ครับกินเลยอันนี้ขนมอะไรวะเนี่ย
ชั้น
ขนมชั้นนะชั้นไหนเนี่ยชั้นบนชั้นล่าง
ชั้นนี้ใต้ดิน
นี่ครับอิ่มเลยนะครับเพียบเลยนะครับอิ่มแล้วนะครับเจ๊ครับอิ่มแล้วนี่มีอะไรแบบว่าแก้ง่วงมั้งครับ
แกง่วงต้องกาแฟ
ฮะกาแฟ มีมีคาเฟ่ด้วยเหรอ
ค่ะ
ฮะ
เป็นคาเฟ่น้อย
คาเฟ่น้อยๆอยู่ไหนครับ
ๆนู่นอ่ะ
ฮะอยู่ข้างร้าน
ใช่
อ่ะไปมีอะไรแนะนำบ้าง
ไปกันค่ะ
นี่นะครับก็ข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่เขาจะมีคาเฟ่นะครับเป็น Over the Moon
Slow bar เล็กๆ
นี่นะครับ Over the Moon Over นี่คือคือเหนือดวงจันทร์น่ะเหรอ
Over the moon เป็นวลีภาษาอังกฤษค่ะแปลว่ายินดีที่สุด
แปลว่าอะไร
happy ที่สุด
อ้าวเวรแล้ว
อ่า
แปลตรงตัวเกินไปเปล่าวะฮะแปลตรงตัวเกินไปเหรอ
เหนือดวงจันทร์
Over the Moon นะครับ slow bar เล็กๆที่ภูมิใจนะอันนี้ยังเป็น slow bar อยู่เหรอ
ใช่ค่ะยัง slow พี่
ฮะ มันไม่เป็นไฟฟ้าใช้ยังไง นี่ครับเมล็ดพันธุ์เมล็ดของครอบครัวเรานะครับเกษตรต้นน้ำปลายน้ำ เกษตรต้นน้ำคืออะไรครับ
เกษตรต้นน้ำคือเป็นเกษตรกรที่ปลูกค่ะ เก็บทำ process คั่ว แล้วก็เอามาใช้ ถึงปลายน้ำก็คือ
ทำเองเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยปลูกเองอ่ะ
ใช่ของน้องค่ะ
โอ้ใจคอใจคอนี่นะครับอันนี้คือมาจากมาจากไหนครับเชียงราย
เชียงรายค่ะ
เชียงรายนะครับนี่นะครับ
ผาหม่นเชียงรายค่ะ
นี่นะครับมาครับมามาชิมกันนะครับ นี่นะครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวเจอกันแล้วนี่อะไรเมื่อกี้ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ว่ะโอ้โห
สวัสดีครับ พี่ขายก๋วยเตี๋ยวแต่ว่า
เหรอ
ตอนนี้มาขายกาแฟแล้วครับ
อ๋อก็คืออาชีพเก่าเขานะครับก็คือคือเปิดอ่าคาเฟ่มาก่อนนะครับก่อนที่จะมาเป็นเถ้าแก่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับนี่ครับ
ยังไม่เท่าแก่
ยังเลยยังเลย
Process ของไร่นะคะ
อันนี้จากไหนครับ
ผาหม่นเชียงรายค่ะ
ผาหม่น
ใช่
หม่นหมองเลยเหรอ
นี่คนนี้เลยค่ะเกษตรกร
คนนี้ก็เป็นใครครับ
น้องดอยค่ะ
อันนี้คือ
น้องชายที่ทำกาแฟ
ได้ข่าวว่ามีดีกรีด้วย
ใช่
ดีกรีคืออะไรครับ
เป็น Q grader อาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้าค่ะ
เหรอโอ้ไม่ใช่ดีกรีแปดแปดสิบดีกรีสามสิบดีกรีไม่ใช่ครับไม่ใช่ชนะเลิศระดับประเทศ
เอาไม่ใช่ อันนั้นจะเป็นตัวโรบัสต้าค่ะ
เหรอไหน
ตัวโรบัสต้าคือตัวนี้ปะ
ไม่มี
อ่ะทำไมทำไมมีหลายยี่ห้อเดียวอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่อ๋อ
อันนี้คือ
พี่พี่ออกอันนี้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวก่อนค่ะ
อ่า
ส่งส่ง
ไม่ใช่ตัวนี้
อ๋อ
ประกวด
นี่นะครับก็อยากกินกาแฟมีเมล็ดพันธุ์เยอะๆนี่มาสั่งซื้อที่ร้านได้
ได้
นี่นะครับก็มาร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็เจอบอกอยากอยากสั่งซื้ออ่าเมล็ดกาแฟนะครับนี่นะครับเยอะแยะเลยอันนี้เป็นอะไรเมนูเยอะแยะเลยเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นโปรไฟล์กาแฟที่ร้านใช้ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ตัวนี้เป็นโปรไฟล์มัทฉะที่ใช้ค่ะ
โอ้โห โอเคมีเหล้าปั่นป่ะ
อุ๊ย
<laughs>
อุ๊ย
นี่นะครับสำหรับคออ่อนอย่างผมนะครับก็ต้องเป็นคั่วคั่วอ่อนแล้วกัน
กลัว
มันมีคั่วเข้มคั่วอ่อนคั่วกลาง
ใช่
อ่ะคั่วอ่อนเป็นแบบไหนครับ
นี่ค่ะ
นี่นะครับก็เดี๋ยวจะกินโน่นะครับโน่คั่วอ่อนนะครับ
พี่เลือกที่ถูกใจเลย
เลือกที่ถูกใจเลยเหรอ อันนี้คือเอาหมดซองนี่เลยเหรอ
แค่เสิร์ฟเดียวค่ะ
อ๋อแต่ว่ามันคือรสชาติมันไม่เหมือนกันยังไงครับ
อันนี้มันหลายเสิร์ฟค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ละ process อาจจะให้ taste note ของแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
อืมนี่ครับ
ใช่จริงๆคือเมล็ดตัวเดียวกันแต่ว่าทำ process ต่างกันค่ะ
อ๋อ อ่าฟังไม่รู้เรื่องครับเอาเลยเอาเอาเอา
ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> พี่เขาเรียกตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้คืออะไรครับ
Hybrid Honey
โอ้ดีครับไฮบริดเลยครับ
ตัวนี้นะ อันนี้เป็น process ของปีนี้
แล้วเราผสมกับอะไรเนี่ยไฮบริดเนี่ย
ไฮบริดใช่ไหมคะพี่
ใช่
ก็ตัวนี้เลยค่ะไม่ผสมแล้วค่ะ
เหรอ อ๋อนึกว่าไฮบริดคาเฟ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนละอัน
ไม่ใช่มันต้องแบบวัยรุ่นสร้างตัวดิมันจะได้ดูแบบเออ เอานี่ผม slow bar ไง
ครับ อ่ะ อะไรวะ
ฮะ
อ๋อพี่จะให้บดมือ
บดมือ
เอา slow bar ไงวะ เอานี่แกหลอกฉันนี่
บดอย่างเดียวครับบด
ฮะ
บทอย่างเดียวบทอย่างเดียวบทไม่ไหว
บดวันหนึ่งเป็นร้อยแก้วไม่ไหวครับเลยต้องหาเครื่องแรง
เอาแล้ว slow bar คืออะไรอ่ะ slow bar คืออะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไง พวกนี้ไง
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้เครื่อง
เครื่อง
ตัวนี้เป็น slow ค่ะ
เครื่องสกัดครับ
อ๋อแล้วปกติอ๋อที่เขาจะใช้เครื่องมีไอ้น้ำอะไรนะ
อันนี้ alarm
ใช่
นะ
เป็นเครื่อง machine
แบบแบบของไอ้อเมซอนนะนะ
อ่าใช่ machine machine
ไอ้อย่างนั้นไม่มีอย่างนั้นอย่างนั้นไม่มี
โฆษณาเข้าโฆษณาเข้า
ไม่มี
นี่ครับนี่ครับนี่ครับเครื่องควงเขาเขามีอยู่เนี่ยมันไม่ใช้วะ
เครื่องครัว เครื่อง
เนี่ย
เครื่องบดเครื่อง
ครัวเว้ย
เนี่ยเนี่ย
บด
เอ๊ะชอบ
อันนี้คือทำอะไรครับอันนี้ทำอะไรครับ
กำลังจะสกัดช็อตกาแฟ
เหรอ
นี่ก็คือ slow แล้วครับ
อ๋อ นี่คือ slow bar
ครับผม
เดี๋ยวมันจะพุ่งออกมาป่ะมันจะ
ไม่พุ่งครับไม่พุ่ง
อ๋อ มันไม่ได้เดือดออกมาเหรอ
เมื่อกี้น่าจะเออเมื่อกี้น่าจะ
ไม่เดือดครับ
drip เนาะ
อืม
drip ก็ดี
อันนี้คือทำอะไรเนี่ยคลายแล้ว
ใคร
บีบวะ
อันขึ้นครับกำลังจะสกัดกาแฟ
อ๋อ
เปลี่ยนยางรถค่ะ
เนี่ยไฟไม่ติดนะมั่วไม่หายเลย นี่นะครับก็น้ำซอสออกมาแล้วนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เราก็ไปทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว
กาแฟ
สีใช่ใช่ไหมคะ
<laughs> นี่นะครับใช่ครับนี่เหมือนกับอาหูเชื้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่นะครับนี่ อร่อยยกซดนะครับก๋วยเตี๋ยวยกซดต้องอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ สาขานี้เป็นสาขาที่สิบแปดเลยครับเนี่ยโอ้โ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
หแต่สาขาหนึ่งไม่มีนะครับมีสาขาที่แปดเลยไม่ใช่โต สาขาที่แปดนะครับใช่ครับ อันนั้นคืออะไรลูกโลกเหรอ
ใช่ค่ะ มูนค่ะมูน
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อ
ค่ะ และอันนี้ดวงจันทร์ใช่ไหมคะ อันนี้เหนือพระจันทร์ของพี่ค่ะ
อ๋อนี่นะครับ Over the Moon อย่างนี้นี่เอง นี่ อันนี้ กี่ชุดนี่กี่ชุด กี่ชุดกี่ชุด
จุดเดียวจุดเดียว
นะ ฮะมันใช่มันกี่ชุดกี่ชุดเนี่ย เดี๋ยวสั่งอเมริกาโน่ดูดิว่าให้สั่งหวานหรือไม่หวานกี่ชุดกี่ชุด นี่นะครับอเมริกาโน่คั่วอ่อนนะครับนี่นะครับก็อันนี้กี่ชุดครับกี่ชุด
หนึ่งชุดครับหนึ่งชุด
ฮะหนึ่งชุดละอ๋อ นี่นะครับว่าอันนี้หวานน้อยหวานมากยังไงฮะ
ไม่หวานเลยค่ะ
อเมริกาโน่ไม่หวานเลยครับ
อเมริเลยไม่หวานเลยเฮ้ยอเมริกาโน่คุณต้องถามดิว่าหวานมากหวานน้อยอะไรเนี่ยคุณไม่ถามใช่เลยอ่ะ
ไม่ถามครับ
คุณไม่ถามไม่ถามอันนี้นะครับอันนี้ก็คือโน่นะครับโน่คั่วอ่อน มีพลัง ฮะ อะไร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 
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนายกสาขา
ครับ
สิบแปดแกลงถนนบายพาสค่ะ
อ่า
ก็เป็นถนนเลี่ยงเมืองแกลงนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออโยธยายกซดค่ะ เตี๋ยวของเราจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ เอ่อ เป็นนะเป็นเลือดตกในน้ำนะคะ แยกหม้อหมูแล้วก็แยกหม้อเนื้อค่ะ เราใช้วัตถุดิบสดใหม่วันต่อวันเลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่ไม่อยากทานก๋วยเตี๋ยว เราก็มี slow bar เล็กๆ ที่มีเมล็ดเป็นของเราเองด้วยนะคะ Over the Moon Slow Bar ค่ะ ร้านเปิด เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นนะคะ หยุดวันอังคารเว้นอังคารค่ะ หรือว่าติดตามใน location เอ่อ Google Map ก็ได้ค่ะ หรือว่าเพจก็ได้ค่ะ เพจชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือนายกสาขา สิบแปด แกลงถนนบายพาสค่ะ เส้นเส้นแกลงบายพาสค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าวิ่งเข้าจากกรุงเทพไปจันทบุรีหรือตราด เลี่ยงเมืองแกลงก็จะพบเรานะคะ อยู่ทางซ้ายมือค่ะ แล้วมาหากันนะคะ สวัสดีค่ะ